เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าเบื้องหลังทุกครั้งที่เรากดสั่งของออนไลน์ โอนเงินผ่านแอป หรือจองตั๋วหนังเนี่ย มันมีระบบอะไรซ่อนอยู่ ที่คอยจัดการไม่ให้ทุกอย่างมันพังหรือมั่วซั่วไปหมด วันนี้เราจะมาส่องเบื้องหลังของผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็นตัวนี้กันครับ เอาละครับ ลองนึกภาพตามนะ สินค้า Limited Edition มีแค่ชิ้นเดียวในโลก แต่พอเปิดขายปุ๊บ มีคนเป็นพันๆ คนกดปุ่มซื้อพร้อมกันเป๊ะๆ ในเสี้ยววินาทีเดียวกันเลย แล้วระบบมันรู้ได้ยังไงว่าใครกันแน่ที่ควรจะได้ของชิ้นนั้นไป แล้วออเดอร์ของอีก 900 กว่าคนที่เหลือล่ะ จะจัดการยังไงไม่ให้ข้อมูลมันตีกันมั่ว นี่แหละครับ คือความท้าทายสุดๆ ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในโลกดิจิทัล ปัญหาแบบนี้เนี่ยในทางเทคนิคเขามีชื่อเรียกเท่ๆ ของมันนะครับว่า concurrency หรือแปลเป็นไทยก็คือการทำงานพร้อมๆ กันนั่นเองครับ ซึ่งมันคือความท้าทายหลักเลยที่ระบบฐานข้อมูลต้องเอาชนะให้ได้ เพื่อให้ข้อมูลทุกอย่างมันถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน แล้วมันจะวุ่นวายได้ขนาดไหน ลองดูตัวอย่างในตารางนี้กันครับ สมมุติว่าคนชื่อ A กับคนชื่อ C เนี่ยพยายามจะโอนเงินเข้าบัญชี B พร้อมๆ กันเลย ถ้าเกิดว่าระบบมันไม่ได้จัดการดีๆ การทำงานมันก็จะสลับไปสลับมามั่วไปหมดใช่ไหมครับ อย่างที่เห็นเลยคำสั่งของ A อาจจะโดนคำสั่งของ C เขียนทับไปก่อนที่มันจะเสร็จสมบูรณ์ด้วยซ้ำ ผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไร คือยอดเงินในบัญชี B อาจจะผิดไปเลย นี่แหละครับคือความโกลาหลที่ธุรกรรมหรือ transaction ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกัน และแล้วพระเอกที่ขี่ม้าขาวมาช่วยแก้ปัญหานี้ก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่า ธุรกรรม หรือ transaction นั่นเองครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ transaction ก็คือการทำสัญญากับฐานข้อมูลเลยครับ ว่าการทำงาน 1 ชุดเนี่ยจะต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนแบบ 100%เท่านั้น ถ้าทำไม่ครบแม้แต่ก้าวเดียว ทุกอย่างที่ทำมาทั้งหมดจะถูกลบทิ้งไปเลย เหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เป็นกฎแบบทั้งหมดหรือไม่เลยเท่านั้นครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพที่สุดก็คือการโอนเงินนี่แหละครับ มันมี 2 ขั้นตอนใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ คือ 1. หักเงินจากบัญชีเรา และ 2. เพิ่มเงินเข้าไปในบัญชีปลายทาง Transaction บอกว่า 2 ขั้นตอนนี้ต้องสำเร็จทั้งคู่เท่านั้น ถึงจะเรียกว่าการโอนเงินสมบูรณ์ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเกิดไฟดับพรึบตอนที่ระบบหักเงินเราไปแล้ว แต่ยังไม่ทันเอาเงินเข้าบัญชีเพื่อน เงินก้อนนั้นจะหายไปไหน แบบนี้ยอมรับไม่ได้เด็ดขาดเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทุก transaction จะมีจุดจบได้แค่ 2 แบบเท่านั้นครับ แบบแรกคือ commit ก็คือทุกอย่างสำเร็จลุล่วงด้วยดี การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดถูกบันทึกแบบถาวรไปเลย กับอีกแบบคือ rollback คือสัญญาล่ม มีอะไรบางอย่างผิดพลาด ทุกอย่างที่ทำมาจะถูกยกเลิก ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีตรงกลาง ไม่มีแบบทำไปครึ่งๆกลางๆ ครับ ทีนี้เพื่อให้ transaction ทำงานได้อย่างที่เราหวังไว้เนี่ย มันจะต้องมีคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลยอยู่ 4 ข้อครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อย่อเท่ๆว่า ACID เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลย
ตัวแรก A ก็คือ atomicity หรือภาวะอะตอมครับ อันนี้ก็คือหลักการทั้งหมดหรือไม่เลย ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี่เอง คิดง่ายๆ ก็เหมือนสวิตช์ไฟเลยครับ มันมีแค่สถานะเปิดกับปิดเท่านั้น ไม่มีสถานะแบบเปิดอยู่ครึ่งๆกลางๆ ใช่ไหมครับ transaction ก็เป็นแบบนั้นเลย
ต่อมาตัว C คือ consistency หรือความสอดคล้องครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนผู้คุมกฎเลย คอยรับประกันว่าข้อมูลของเราจะถูกต้องตามกฎเสมอ อย่างการโอนเงินเนี่ย ก็ต้องมั่นใจว่าเงินไม่ได้ถูกเสกขึ้นมาใหม่ หรือไม่ได้หายไประหว่างทาง มันแค่ย้ายจากบัญชีหนึ่งไปอีกบัญชีหนึ่งเท่านั้น ยอดรวมของเงินในระบบทั้งหมดต้องเท่าเดิมเป๊ะๆครับ
ตัว I คือ isolation หรือการแยกตัวครับ อันนี้เจ๋งมาก มันเหมือนกับว่าแต่ละ transaction ที่กำลังทำงานอยู่เนี่ย จะได้ห้องส่วนตัวที่เก็บเสียงอย่างดีไปเลยครับ คือจะไม่มี transaction อื่นเข้ามารบกวน หรือมาแอบดูข้อมูลที่ยังทำไม่เสร็จเด็ดขาดทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาเหมือนกับว่า เราทำงานทีละอย่างไปตามลำดับ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เบื้องหลังมันอาจจะทำงานสลับไปมาพร้อมกันอยู่ก็ได้
และสุดท้ายตัว D คือ durability หรือความคงทนครับ อันนี้หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ transaction มัน commit สำเร็จแล้วเนี่ย ข้อมูลนั้นจะถูกจารึกไว้แบบถาวรเลยครับ เหมือนเขียนด้วยหมึกที่ลบไม่ออก ต่อให้ไฟดับหรือระบบล่มทันทีหลังจากนั้น พอทุกอย่างกลับมาปกติ ข้อมูลที่ commit ไปแล้ว ก็จะยังอยู่ครบถ้วนไม่หายไปไหนแน่นอน
แต่ในโลกความเป็นจริง ไอ้คุณสมบัติ isolation ที่เหมือนห้องส่วนตัวเมื่อกี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ100%เสมอไปครับ แล้วพอห้องมันไม่เก็บเสียง หรือมีคนแอบดูได้เนี่ย ก็จะเกิดสถานการณ์ฝันร้ายขึ้นมาทันที ซึ่งเราเรียกมันว่า anomalies หรือความผิดปกติของข้อมูล เรามาทำความรู้จักกับเหล่าร้ายพวกนี้กันครับ
ตัวแรกเลย lost update ครับ ลองดูตามตารางนะ A กับ B อ่านค่าสต็อกสินค้าว่ามี 10 ชิ้นพร้อมกันเลย จากนั้น B ซื้อไป 2 ชิ้น แล้วก็อัปเดตสต็อกเหลือ 8 ชิ้น แต่แป๊บเดียว A ก็มาซื้อ 5 ชิ้น แล้วอัปเดตสต็อกเป็น 5 ชิ้นทับลงไป อ้าว แล้วยอดซื้อของ B หายไปไหนล่ะ นี่แหละครับ คือการอัปเดตมันหายไปเฉยๆเลย สต็อกที่ควรจะเหลือ 3 ชิ้น 10ลบ2ลบ5กลับเหลือ 5 ชิ้นซะงั้น
วายร้ายตัวต่อมาคือ dirty reads ครับ อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราไปอ่านข้อมูลที่ยังเป็นแค่ร่างแรก ยังไม่ได้รับการยืนยัน สมมุติ A อัปเดตสต็อกสินค้าแต่ยังไม่กด commit ยืนยัน แล้ว B ก็ดันเข้ามาอ่านค่าใหม่นี้ไปใช้ก่อน ทีนี้ถ้าเกิด A เปลี่ยนใจ กด rollback ยกเลิกการอัปเดตล่ะ ข้อมูลที่ B อ่านไปก็กลายเป็นข้อมูลขยะหรือข้อมูลสกปรกทันทีเลยครับ การตัดสินใจที่มาจากข้อมูลนี้อาจจะผิดพลาดร้ายแรงได้เลย
อีกแบบหนึ่งคือ non-repeatable read ครับ ลองนึกภาพว่าเรากำลังทำรายงานสรุปยอดอยู่ ตอนแรกเราอ่านจำนวนสินค้าในสต็อก ได้ 10 ชิ้น โอเค เราก็ไปทำอย่างอื่นต่อในรายงาน พอจะสรุปเราก็อ่านค่านั้นอีกทีเพื่อความชัวร์ ปรากฏว่า แอลเหลือ0ชิ้นซะแล้ว เพราะระหว่างนั้นมีคนมาซื้อของไปหมดพอดี แบบนี้รายงานของเราก็ข้อมูลไม่ตรงกันแล้วใช่ไหมครับ น่าปวดหัวเลย และสุดท้ายคือ Phantom Read ครับ จะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย แต่ปัญหานี้จะเกิดกับการนับจำนวนเป็นช่วงๆ ค่ะ เช่น เรานับว่ามีสินค้าที่ราคาต่ำกว่า100 บาทกี่ชิ้น นับครั้งแรกได้ 2 ชิ้น แต่ระหว่างที่เรากำลังทำอย่างอื่นอยู่ ดันมีคนมาเพิ่มสินค้าใหม่ที่ราคา 99 บาทเข้ามาพอดี พอนับอีกที อ้าว กลายเป็น 3 ชิ้นซะงั้น เหมือนมีข้อมูลผีโผล่ขึ้นมาเฉยเลย
การที่เราจะป้องกันวายร้ายทั้งหมดที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ย มันทำได้ครับ แต่มันต้องแลกมาด้วยต้นทุน และต้นทุนที่ว่านั่นก็คือ ประสิทธิภาพของระบบ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ ความเร็วครับ มันเลยเกิดการชั่งน้ำหนักครั้งสำคัญขึ้นมาระหว่างความเร็วกับความปลอดภัยของข้อมูล
ดังนั้นมันเลยไม่มีทางออกที่แบบดีที่สุด ใช้ได้กับทุกสถานการณ์หรอกครับ แต่มันเป็นเรื่องของการปรับจูนระบบให้พอดีกับงานนั้นๆ มากกว่า ซึ่งเครื่องมือที่ว่าก็คือ สิ่งที่เรียกว่า isolation levels หรือระดับการแยกตัวนั่นเอง
ตารางนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ยิ่งเราเลือกระดับการแยกตัวที่เข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ ลงมาข้างล่างเนี่ย เราก็จะป้องกันปัญหาข้อมูลผิดปกติได้มากขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับความสามารถในการทำงานพร้อมๆกัน หรือ concurrency ที่ลดลง ซึ่งก็หมายความว่าระบบอาจจะช้าลงนั่นเองครับ นี่คือการแลกเปลี่ยนสุดคลาสสิกเลย ระหว่างความปลอดภัยของข้อมูลกับความเร็วในการทำงาน
นี่คือโจทย์ใหญ่ที่วิศวกรฐานข้อมูลต้องเจออยู่ทุกวันเลยครับ ว่าจะปรับจูนยังไงให้ระบบมันทั้งเร็วพอที่คนใช้จะแฮปปี้และในขณะเดียวกันก็ต้องถูกต้องแม่นยำพอที่จะไม่ทำให้ข้อมูลพัง มันคือการหาจุดสมดุลที่ใช่ที่สุดนั่นเอง
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับ ว่าในโลกดิจิทัลที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้ ระหว่างความเร็วแบบทันทีทันใจที่เราทุกคนต้องการ กับความถูกต้องแม่นยำของข้อมูล ที่เราก็คาดหวังว่ามันต้องเป๊ะเสมอ จริง ๆ แล้วอะไรมันสำคัญกว่ากัน แล้วจุดสมดุลที่ว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ